สนับสนุนโดย Operation บิม การสร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุล เป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพ
ค่ะสำหรับคำถามต่อไปนะคะ ก็ถามมาว่าผลิตภัณฑ์ Operation บิม นะคะ สูตรสีฟ้าที่แนะนำสำหรับการดูแลเบาหวานเนี่ยนะคะถ้ารับประทานในปริมาณที่มากเกินไปอะค่ะจะทำให้น้ำตาลตกลง
อืม
โอ
นะคะ จน้มีอาการวินเวียนวินเวียนศีรษะนะคะ หน้ามืดมึนงงหรือไม่คะ
ถ้าเฉพาะผลิตภัณฑ์นะคะ
ค่ะ
จะไม่เกิดขึ้นเนื่องจากผลิตภัณฑ์ไม่ได้ไปมีผลลดน้ำตาลโดยตรง
อืม ครับ
อืม
ผลิตภัณฑ์ของเราไปมีผลต่อระบบภูมิคุ้มกัน
อืม
นะคะแล้วก็จะปรับสมดุลของภูมิคุ้มกันและจะไปควบคุมน้ำตาลทีหลัง
ค่ะ อ๋อค่ะ
เพราะฉะนั้นก็จะไม่ก่อให้เกิดอาการพวกนี้ขึ้น
ค่ะ
แต่ถ้ารับประทานพร้อมกับยาของหมอ
ค่ะ
อืม
ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันอาจจะไปเสริมฤทธิ์กันบ้างหรือเปล่านะคะเพราะยาหมอนี่มันลดน้ำตาลโดยตรงใช่
ค่ะ
ครับ
ไหมคะ
ค่ะ
อันนี้อันนี้ก็ถ้าจะเริ่มต้นทานคู่กับยาของหมอก็อย่าเริ่มต้นเยอะ
อ๋อ
อ๋อ ก็คือถ้าทานยาของคุณหมอแล้วก็คือตัวนี้อาจจะลดปริมาณหน่อย
ค่ะ ค่ะ ก็ ค่ะก็เริ่มต้นอาจจะเช้าสองเย็นสองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
อืมอืม
แล้วก็ต่อไปถ้าน้ำตาลมันลดดีอะไรก็ไปเช็คน้ำตาลกับหมอ
ค่ะ
แล้วหมอเขาก็อาจจะเริ่มสั่งลดยาแผนปัจจุบันลงไปนะคะ
อืม เวลาลดต้องให้คุณหมอเป็นคน
อืม
ต้องให้คุณหมอเป็นคนสั่งค่ะ
คนสั่ง แล้วเราต้องบอกคุณหมอด้วยไหมครับว่าเราทานอันนี้อันนี้อันนี้อยู่อะไรอย่างนี้
อืม
ก็บอกก็ได้เพราะมันเป็นอาหารเสริมเท่านั้น
ค่ะ
อืม
นะคะ
ไม่มีผลเรื่องน้ำตาลนะอาจารย์ครับ
คือผลโดยตรงต่อน้ำตาลในเลือดไม่มี
หมายถึงว่าอย่างมังคุดเนี่ยมันก็เป็นผลไม้
อืม ค่ะ
อ๋อ
ซึ่งมันก็จะมีน้ำตาล
ค่ะ ผลไม้น้ำตาลในนั้นอ่ะมันไม่ใช่กลูโคสอย่างเดียวไงคะ
ครับ
น้ำตาลในเลือดที่เราวัดคือระดับของกลูโคส
ค่ะ
แต่ว่าน้ำตาลในผลไม้มันมีหลายอย่าง
อืม ครับ
ค่ะ
นะคะ
อืมที่หลายคนกลัวว่าพอทานผลไม้เข้าไปมากเดี๋ยวอาจจะ
ค่ะ
น้ำตาลจะ
ค่ะ
มีระดับน้ำตาลสูง
สูง
ใช่แล้วมังคุดก็ไม่ใช่หวานมากถูกไหม
ค่ะ
อืม
บางทียังออกรสเปรี้ยวๆด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แป้งก็ไม่เยอะแต่ว่ามันจะเยอะไฟเบอร์มากกว่า
ครับ
ค่ะ
ก็จะช่วยในเรื่องของระบบการย่อยด้วยนะครับอ่ะ
ค่ะ